Marked a location.
เรียบร้อยเดี๋ยวมึง
ตายไปดิไอ้ไก่
ขอบคุณมากๆนะคะตอนนี้ส่งดาวเสียงเพลงมันไม่ออกมาไม่รู้ทำไม
Watch out!
ขอ UMP หน่อย ไหนวะ โอ้โห อ้า เพื่อน โอ้ไม่เห็นตัวมันนะเด็ก เกือบมาแล้วไอ้เต่า เกือบไป
Watch out! Marked a location.
โอ้ย กูโหยพิงไม่น่าเลย อุ้ย โขบแน่เลยพวกมันอะ
Watch out! Marked a location.
เรียบร้อยเดี๋ยวมึง
ตายไปดิไอ้ไก่
นอนงูอีกแล้วใช่ไหม มึงนอนงูอีกแล้วกูว่าแล้วเสียงคาน มันอยู่ไหนวะ ก็แจมแกง อุ้ยไม่ใช่ โอ๊ยแล้วกดปล่อยกดระเบิดเฉยเลย สวยสวยแน่นอน กูลืมเข้าวงว่ะ เหลืออีก นอนนอนนอนนิ่งเร็วมองไม่เห็น ข้างๆรถนั่นคนไปแล้วนะ ไม่ใช่ป่ะทุกคนดำๆอ่ะ โอ๊ยตาลายใช่คนป่ะวะ ไม่รู้แหละ แต่ผมคานไว้ก่อน ทุกคนเห็นละ น็อกหนึ่ง สวย เอาละพวกมึง โอ้โหแม่งเอ้ยมัวจะดูในบ้าน ข้างหลังแม่งใส่ชุดฟางด้วย แตกหนึ่งสวย
ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。